สัปดาห์วิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะคุณครูอ้อม
สวัสดีค่ะคุณครูฟาง และสวัสดีเด็กๆทุกคนเลยค่ะ
และสวัสดีเด็กๆทุกคนเลยค่ะ
วันนี้นะคะพบกับคุณครูอ้อมค่ะ
และครูฟางค่ะ
ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์
เสริม ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆจะอยู่ในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ค่ะ
ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูอ้อมและคุณครูฟางนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะทำการทดลองค่ะ แต่ว่าเราจะทำการทดลองอะไรคุณครูอ้อมยังไม่บอกนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ วันนี้คุณครูอ้อมก็มีนิทานสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ เด็กๆอยากจะชมกันหรือยังคะ
เด็กๆน่าจะอยากชมแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
กุ๋งกิ๋งสนุกกับน้ำแข็ง เรื่องโดยมนฤดีทองกลอย ภาพโดยนพดลกำจรไพศาล คำภาษาอังกฤษ ดอกเตอร์กาญจนา ชีวาสุขถาวร กุ๋งกิ๋งยิ้มอารมณ์ดี พรุ่งนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ แม่ชวนทำไอศกรีมผลไม้ของหวานชื่นใจไว้กินดีกว่า แม่ล้างและหั่นผลไม้ กุ๋งกิ๋งหยิบใส่แม่พิมพ์ตรงหน้า ทำไอศกรีมง่ายจัง กุ๋งกิ๋งยิ้มกว้าง อยากกินแล้วค่ะ เอาแม่พิมพ์แช่แข็งไว้ พ่อบอกอดใจรอหน่อยนะจ๊ะ น้ำเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งได้ เพราะความเย็นในช่องแช่แข็งน่ะ พ่อชวนกุ้งกิ่งมาทำตุ๊กตาน้ำแข็งไว้เล่นกันจ้ะ พ่อรินน้ำใส่ถาดน้ำแข็ง กุ้งกิ่งยิ้มแฉ่งช่วยวางตุ๊กตา ใส่ช่องแช่แข็งตู้เย็นแล้วรอให้เป็นน้ำแข็งก่อนนะ พรุ่งนี้เราทำกระดานให้ตุ๊กตาน้ำแข็งลื่นไถลกันจ้ะ รุ่งขึ้นพ่อหยิบกระดาษลัง เอามาวางเตรียมไว้ข้างหน้า กุ้งกิ่งหยิบไม้บรรทัดให้พ่อวัดขนาดก่อนตัดออกมา ยกกระดานไปไว้ชานบ้านช่วยกันคิดวางอย่างไรดีนะ ให้ตุ๊กตาน้ำแข็งเลื่อนไกลๆ กุ๋งกิ๋งสงสัยลองดูดีกว่า หนุนกระดานเตี้ยเกินไป ว้าลื่นถลายแป๊บเดียวหยุดละ ลองปรับให้สูงขึ้นดู อู้หูลื่นแรงตกกระเด็นเลยล่ะ กุ๋งกิ๋งเห็นน้ำแข็งเล็กลงไป พ่อบอกเพราะในช่องแช่แข็งเย็นกว่า เอาออกมาเลยละลาย ดีนะที่ทำไว้หลายตัวเลยจ้า ปรับกระดานให้สูงแตกต่าง ลองเล่นหลายครั้งสังเกตตุ๊กตา ขยับจนได้ระยะพอดี คราวนี้สำเร็จลื่นไกลเลยล่ะ เล่นเสร็จนั่งพักที่ชานบ้าน กุ้งกิ้งเบิกบานสดใสเริงร่า กินไอศครีมคิดไปยิ้มไป จะเล่นสนุกอะไรกับน้ำแข็งอีกนะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อกี้นี้เด็กๆได้ดูนิทานของคุณครูอ้อมแล้วนะคะ นิทานมีชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
อ่าได้ยินเด็กๆตอบมาแล้วค่ะคุณครูอ้อม นิทานชื่อเรื่องว่ากุ๋งกิ๋งเล่นสนุกกับน้ำแข็งนั่นเองค่ะ
เอ๊ะและกุ้งกิ่งทำอะไรบ้างคะเด็กๆ ทำอะไรคะ
โอ้ ได้ยินเด็กๆตอบมาค่ะว่ากุ๋งกิ๋งทำไอศกรีมกับคุณแม่ค่ะ แล้วก็ทำของเล่นจากน้ำแข็งด้วยค่ะ
และเด็กๆทราบไหมคะว่า เอ๊ะที่น้องกุ้งกิ่งทำไอศกรีมเนี่ย อะไรทำให้ไอศกรีมของกุ้งกิ่งแข็งและเย็นได้คะ
ก็กุ๋งกิ่งเอาไอศครีมค่ะ แล้วก็น้ำค่ะที่ใส่ในของเล่นเนี่ยเอาไปแช่แข็งค่ะคุณครูอ้อม
ค่ะ อ๋อ จึงทำให้
อาไปแช่ในตู้เย็น
ได้เย็นใช่ไหมคะจึงทำให้ไอศกรีมเป็นยังไงคะ
อาใช่
จากน้ำก็กลายเป็นของแข็งนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ คุณครูฟาง
ใช่แล้วค่ะ อากาศร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคุณครูฟางค่ะมีกิจกรรมสนุกๆให้คุณครูอ้อมและเด็กๆได้ทำค่ะ นั่นก็คือการทำไอศกรีมค่ะ
ว้าว เดี๋ยวเราจะเอาไอศกรีมไปแช่แข็งในตู้เย็นเหรอคะ
แต่ว่า ตู้เย็นของเราเป็นยังไงอยู่คะคุณครูอ้อมตอนนี้
อ๋อ มันพังนี่คะคุณครูฟาง
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอากาศร้อนแบบนี้ตู้เย็นก็พัง คุณครูฟางมีกิจกรรมสนุกๆค่ะ นั่นก็คือการทำไอศกรีมใช่ไหมคะ แต่เราจะไม่ใช้ตู้เย็นค่ะ
เอ๊ะ
เด็ก เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเราจะทำอย่างไร
อยาก
ครูอ้อมอยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ค่ะ
ถ้าอยากรู้เราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ ทาดา ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในแลบทดลองแล้วค่ะคุณครูอ้อม การทดลองของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นการทดลองจากน้ำเป็นน้ำแข็งค่ะ ไอศกรีมหวานเย็นค่ะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าการทดลองไอศกรีมหวานเย็นของเราเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
งั้นเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำการทดลองกันเลยนะคะ หนึ่งเลยนะคะคือกะละมังนั่นเองค่ะ สองนะคะ น้ำแข็งค่ะ สามนะคะคือทัพพีค่ะ
และสี่ค่ะ เกลือค่ะ ห้านะคะ น้ำผลไม้หรือว่านมก็ได้ค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะ หม้อหรือชามสแตนเลสค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดลองจากน้ำเป็นน้ำแข็งไอศกรีมหวานเย็นกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะตักน้ำแข็งนะคะ ใส่กะละมังค่ะ
ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่เลยนะคะ เด็กๆใส่ให้เต็มให้อยู่ในครึ่งของกะละมังนะคะ แบบนี้เลยค่ะ
ว้า ว จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะนะคะนำเกลือมาค่ะ และโรยลงไปในน้ำแข็งของเราเลยค่ะ คุณครูอ้อมค่ะเราจะโรยสักกี่ช้อนดีคะ
ห้าช้อนพูนๆเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ พูนๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ช่วยกันนับพร้อมๆกันนะคะ ช้อนที่หนึ่งค่ะ
อ่ะ
หนึ่
ช้อนที่หนึ่งค่ะเด็กๆค่ะ
ง
เทให้ทั่วเลยนะคะลูก
และช้อนที่ห้าค่ะ
ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ทัพพีนะคะ
อ่านะคะ ใช้ทัพพีนะคะ
ใช้ทัพพีนะคะ
ทำน้ำอ่าทำน้ำแข็งให้เป็นร่องค่ะ เพื่อที่เราจะนำนะคะหม้อหรือว่าถ้วยของเราค่ะ ใส่ไปตรงกลางนั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของน้ำแข็งนะคะ เมื่อมีเกลือใส่ลงไปนะคะได้นะคะ จากนั้นใส่ลงไปเลย ดื้อเด็กๆอย่าให้น้ำแข็งเข้าไปอยู่ในหม้อของเรานะคะ ค่ะ และจากนั้นทำอะไรต่อคะคุณครูอ้อม
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทน้ำผลไม้หรือนมค่ะ ลงในหม้อหรือชามที่เราเตรียมไว้นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
เทเลยนะคะ
เทเลยค่ะ ไม่ต้องเทหมดนะคะ เดี๋ยวเราลองเทสัก อ่ะประมาณนี้ค่ะ ไม่หมดขวดนะคะ
ค่ะ
อ่า
เด็กๆคะ สต็อปก่อนนะคะ
เราจะยังไม่ทำการทดลองค่ะ แต่เราจะให้เด็กๆคาดคะเนใช่ไหมคะคุณครูอ้อม
ใช่แล้วค่ะ เมื่อเราเทอุปกรณ์นะคะ ลงในกะละมังเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเด็กๆลองคาดคะเนดูสิคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะกับน้ำผลไม้ของคุณครูที่เทลงในชามนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เด็กๆลองคิดดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น จากนั้นค่ะให้วาดภาพค่ะ ลงไปในใบกิจกรรมค่ะ ที่ช่องด้านบนของเราได้เล ยนะคะ ตอนนี้นะคะที่มีสี่เหลี่ยมสีแดงๆนะคะ คลุมอยู่ให้เด็กๆวาดไปก่อนได้เลยค่ะ
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ ตามที่เด็กๆคาดได้คาดคะเนไว้เลยนะคะ
เมื่อเด็กๆค่ะ คาดคะเนเสร็จแล้ว วาดภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเรามาเริ่มทำไอศกรีมของเราต่อเลยดีไหมคะคุณครูอ้อม
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำการทดลองต่อกันเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเขย่ากันเล
เดี๋ยวเราไปเขย่ากันเลยนะคะ
ย
เริ่มเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะเขย่ากระมังเลยนะคะ แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงของน้ำที่อยู่ในชามด้วยนะคะ
ว้าวครูอ้อม
เขย่าไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เหมือนเกล็ดน้ำแข็งแล้วค่ะครูอ้อม
แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ
อู้ สุดยอดเลยค่ะ
เขย่าไปเรื่อยๆเลยนะคะ เอ๊ะคุณครูฟังคะครูอ้อมเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ
อุ้ย
งั้นเดี๋ยวเราหยุดแค่นี้กันนะคะ
อุ้ยคุณครูอ้อมแค่เห็น
และนี่ก็ได้แล้วค่ะ ผลการทดลองของเรานั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเด็กๆทดลองเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ บันทึกผลการทดลองหลังการทดลองด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ผลการทดลองของคุณครูฟางกับคุณครูอ้อมเกิดเป็น
แบบนี้เลยคะ
ไอศก่รีมนั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งผลการทดลองของเรานะคะ เกลือนะคะ ก็จะเป็นตัวทำให้น้ำนะคะ กลายเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ
อ๋อ เพราะว่าเรานะคะใส่เกลือลงไปในน้ำแข็งนะคะ เกลือนะคะจะช่วยดูดความร้อนออกจากน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำแข็งเนี่ยเย็นมากยิ่งขึ้น จนทำให้น้ำในนี้ค่ะ เมื่อเราเช็คหรือว่าเขย่านะคะ ก็จะทำให้น้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็ง จนทำให้น้ำผลไม้เราเป็นไอศครีมแล้วค่ะ
น่ารับประทานเลยนะคะ
ครูอ้อมค่ะ ครูฟังกินเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามารับประทานไอศกรีมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
กินเลยค่ะ
ว้าว ดูสิคะเด็กๆ
และวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ทำการทดลองจากน้ำเป็นน้ำแข็งไอศกรีมหวานเย็นกันแล้วนะคะ
ว้าว
สนุกไหมคะเด็กๆ
เด็กๆบอกว่าสนุกมากเลยค่ะ และเด็กๆก็ได้รู้เนาะค่ะว่าถ้าเราใส่เกลือลงไปในน้ำแข็งค่ะ
ค่ะ
จะทำให้น้ำแข็งเย็นขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เราสามารถทำไอศกรีมหวานเย็นแสนอร่อยได้นั่นเองค่ะ
โดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถทำไอศกรีมทานเองได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของเรานะคะ สนุกๆของเราก็ต้องจบลงแล้ว แต่ กิจกรรมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ สัปดาห์วิทยาศาสตร์ของเรายังมีต่ออีกขอให้เด็กๆติดตามด้วยนะคะ
และที่สำคัญนะคะเด็กๆอย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องอนุบาลสามโรงเรียนพญาไทด้วยนะคะ
ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฟางและ
คุณครูอ้อมนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย